จะฉีดยาฆ่าเชื้อให้นะคะ
เลขายุนล่ะ
ไปคุยกับพนักงานที่มาหาอยู่ข้างล่างเนี่ย
คือประธานคังพักที่นี่ใช่ไหมคะเขาอยู่ห้องไหนคะ
ขอโทษด้วยนะคะ นี่เป็นความปลอดภัยของคนไข้
คือมีเรื่องด่วนนะคะ โธ่เอ้ย จริงสิโรงพยาบาลนี้มีโครงสร้างเหมือนโรงพยาบาลฉันนี่
ว่าไงดี
เหนื่อยมากเลยช่วงนี้
อ๋อจริงเหรอ แล้วจะไปไหนเนี่ยคุยไม่ตอบ
ไม่ได้หยุดหนึ่งอาทิตย์เลยเหรอ
หยุดไม่ได้นะ
อืมไม่หยุดจะดีกว่า
เอา
ให้ฉันเข้าไปข้างในเถอะค่ะ
ไม่ได้นะครับ
นี่ไม่นะนี่ หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุด เป็นอะไรไหมคะ
มีปัญหาอะไรครับ
ฉันถามว่าเป็นอะไรไหม
มีอะไรงั้นเหรอ
นี่ไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อแต่เป็นโพแทสเซียมมันทำให้หัวใจวายได้
ไม่นะ
เดี๋ยวค่ะคุณ เกิดอะไรขึ้นคะ
พยาบาลคนนั้นเป็นใครกันครับช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ปิดวอร์ดด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
เธอเตรียมฉีดตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก่อนคุณเข้ามาแป๊บนึงน่ะ
งั้นก็ไม่น่าเป็นอะไรไม่น่าจะเป็นปัญหานะคะ
แล้วคุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
คะ อ๋ออ๋อฉัน ฉันแค่บังเอิญผ่านมาเฉยๆนะคะคือเธอดูท่าทางน่าสงสัยน่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะครับเนี่ย พยาบาลจองจะเปลี่ยนยา
น่าจะเป็นโพแทสเซียมนะคะ หมอเจ้าของไข้คุณมาแล้ว งั้นฉันเอ่อขอตัวก่อนนะคะ
คุณโอยอนจู ใช่ไหม คุณคือโอยอนจู
เออไม่ใช่นะคะ
แต่ป้ายชื่อเขียนว่าโอยอนจูนี่นะ
โอยอนจูงั้นเหรอ คนนั้นน่ะเหรอ
ในที่สุดก็ได้เจอกัน คุณโอยอนจู
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ